อยู่ที่เซเว่นมาเลเซียนะ เนี่ย ก็จะมีไอติมนะวอนี่เขาผลิตจากเมืองไทยนะ ดูดิ ราคาก็ได้อยู่ เอ้ย อันนี้มัน ของมาเลหรือเปล่านะ แต่ว่าอันนี้ของไทยนะเนี่ย มีของไทยด้วย แต่น่ากินวานิลาเห็นปะ Nasi lemak.
Hah?
Nasi lemak.
Nasi lemak. Habis. Ya bang, nasi putih kan buat pecah kayak gini tak mau.
โซนที่ต้องขาย อาหารนะ มีพวกของทอดต่างๆนะ ไส้กรอก ที่ลูกค้าสามารถที่แบบ เลือกตักเองแล้วก็คิดตังค์ ของหวานก็มี แล้วมีตักเป็นแกงนะแกงลาบ ที่เป็นอาหารเป็นปลาเนาะ มีหอยด้วยหอยแกง ก็ ข้าวแกง ตอนเช้าผมตามหานาซีลามักนะอาหารประจำถิ่นนะอาหารดังของมาเลเซียไม่มีสักร้านเนาะ เดี๋ยวสงสัยจะต้องไปหาของที่มัน มีในส่วนมากอาหารเช้าเนี่ยก็จะเป็นข้าวแกงเยอะจริงๆนะ คนมาเลเซียนี่กินข้าวแกงเป็นอาหารกะทินะเป็น พวกพริกเผาอะไรพวกนี้เยอะแยะนะ มีนาซิอายำนะ เป็นไก่เนาะ สงสัยเราจะต้องซื้อเป็น ข้าวดีกว่านะ ประมาณนี้เนาะตอนเช้านี่ไม่มีเลยพี่น้องนะ นาซิลามากไม่มีขายเลยตอนเช้าผมอยู่ในย่านของพี่น้องชาวมาเลเซียเนาะ ก็เลยอาจจะ นึกว่ามีของกินที่เป็นประจำชาติเขาเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมันราคาถูกด้วยนะแล้วก็อาจจะเป็นของที่ <coughs> ตอนเช้าคนไม่นิยมกินหรือเปล่าเนาะหรือว่าจะเป็นอาหารราคาถูก อันนี้ผมดูไก่ย่างแดงนะ ไก่ย่างสีแดงๆ โอ้ ไก่ย่างสีแดงๆนะก็ย่างรอบหนึ่งแล้วไปชุบซอสแดงนะ เหมือนไก่ย่างเบตงหรือเปล่า สีแดงๆผมมาเจอที่ เซเว่นอีเลฟเว่นเขาบอกว่ามันมี นาซีลามักเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเวฟได้หรือเปล่าเนาะ อันนี้หรือเปล่า อันละ9 ริงกิตประมาณสัก60 บาท ไม่รู้ว่ามันต้องเวฟด้วยหรือเปล่า มันบอกว่า อ๋อเวฟ2-3 นาทีโอเค มาเจอครับ 9.9 ริงกิตนะมันมีเป็นแบบ อะไรเนี่ย อ๋อ 9.3 อ่ะผมกินแบบ original นะ ใช้ไมโครเวฟ 2-3 นาที มี ที่นั่งให้ถ่ายภาพสวยๆเนาะ คนมาพักโรงแรมนี้เขาก็จะมาถ่ายรูปกันสวัสดีครับ <laughs> ก็บรรยากาศโรงแรมผมพักเนาะ ถือว่าสวยดี นี่ต่างชาติเขากำลังเช็คเอาท์ออก สวยมาก นี่เขาก็มีเป็นแบบมาเป็นสกูตเตอร์เนาะ สแกน แดดร้อนมาก ใช่ก็สแกนเช่าไง เขียนแล้วไป 13พี่ไปดิ เฮ้ยเขาเท่อะ
เจ๋งอ่ะ
แฟนน่ารักด้วยนะแฟนเขาน่ารัก เราคุณไม่รถเราถ้าเราขึ้นคง
ไปไม่ได้
<laughs> รถก็พัง เออ
เอาสองไม่ได้
เอาไหมจะสแกนคนละคันปะ
ไม่เอาเดี๋ยวรถจะชน
<laughs> วันนี้คนมาเที่ยวถ้ำเยอะมากเลยนะพี่น้อง เราขึ้นรถสำรองมา มีบรรยากาศเดี๋ยวเราจะจองตั๋วกลับไปเลย ถ้ามาก็ กลับตอนไหนก็ได้ นี่คือสถานี บาตูเคฟ โอ้ฝั่งนู้นมีของกินด้วย ก็มีเป็นปานิปุรีขายด้วยนะพี่น้อง
Didi kakak.
15, right? This is original.
Thank you.
ไปนี่กิน วันนี้เรามาดูปานิปุรีนะ ไม่ต้องไปถึงอินเดียนะ เราก็ได้กินอาหารอินเดียอยู่ที่มาเลเซียนะ ชิ้นละประมาณ 1.25 ริงกิตนะ นี่ก็จะใส่ซอส คล้ายๆซอสพริกนะ จะใส่เหมือนเป็นขนมกรอบๆนะ นี่แล้วก็ราดด้วยน้ำซอส ซอสเผ็ดเปรี้ยว นี่ของเขานี่ วันนี้ปังปอนกินเลยคะ ปานิปุรีนะ วันนี้ปังปอนอยู่ประเทศอินเดียนะครับ ชิม อันนี้ original รสชาติเปรี้ยวๆ หวานๆ มันๆ นี่รสชาติเป็นไงได้ไหม สมกับที่อยากกินไหม
สะระแหน่แบบ
เต็มๆ มีสะระแหน่น้ำมะขาม
เผ็ด
เผ็ดด้วยเหรอ โอ้โห กินเลย กินก่อน กินก่อน แล้วถือให้ กินน้ำก่อน เผ็ดขนาดนั้นน่ะ
เผ็ดหอมแดงด้วย
เผ็ดหอมแดง
อร่อยกว่าเมื่อวานอ่ะ
เขามาทำบุญส่วนเรามา
กิน
<laughs>
อร่อยกว่าร้านนั้น
เออ
อันนี้น้ำเยอะ อันนี้มันเป็นเหมือนข้าวไหมอ่ะ
มันฝรั่ง
เหรอ เข้าปากได้ไหมเนี่ย
นี่ คนอินเตอร์เดียเขากินนะ เออ เดี๋ยวพี่ชิมอันนึง โอ้
อืม
แอนแอนแอนถึงแล้วครับ บาตูเคฟ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีภูเขาอยู่ใกล้ KL มากที่สุดนะ ตอนนี้คนเดินไปข้างบนเนี่ย เยอะมาก คือเขาจะถ่ายเป็นกล้องเซลฟี่ที่เป็นหมุน360องศาเนาะ เธอเอาไปให้มัน ถือภายหลังภายหลัง เธอถ่ายเธอเอาให้มัน อย่า
จับไม่ได้เลย
ถุงพลาสติกนะ
เฮ้ยน่ารักตัวเนี้ย
อ้าวไม่กรอบเลย ไม่หวัดดีเลยเหรอ
มันมีหางอ่ะ
ฮะ ไม่หวัดดีเลยเหรอ โอ้โหอร่อยไหมล่ะ ให้ช้าๆดิ มันมองเธอละมันมาละ
นี่ไงมันกินอยู่
อ๋อมันกินอยู่ตัวนี้กินอยู่
ไปไหน
เอาไปให้ตัวบนเนี่ย ตัวบนยัง
เกาหัวแกะ
เอ้า ทำไมสอง เอาให้ตัวบน
เอาไว้เนี่ยเอาไว้เนี่ย
ไม่เอา
ลิงเมิด
ลิงยิง โอ้สองมือเลย
แอปเปิ้ลก็กินดูเลย
กินทั้งแอปเปิลกินทั้ง ขนมแล้วนะจ๊ะรถมาแล้วครับพี่น้อง กำลังเข้าสถานี KL Central อุ้ยของเราจริงด้วย มีน้ำแข็งให้ด้วย ขอบคุณครับนี่ได้มาแล้วแข็งโอ้ก็มีน้ำแข็งให้ฟรีเนาะ
นึกว่าจะ
เป็นจูเนียร์ไงชุดละ7 ริงกิต ก็ไม่แพงนะ เป็นแบบกะหรี่
อืมอร่อย
เราไปเอาเครื่องปรุงไหมเราไปดูเครื่องปรุงไหม
ไม่ปรุงก็ได้มั้งอร่อย
อันนี้คือขนมจีน
อืม อร่อยอยู่
เป็นขนมจีนมาเลเซีย เป็นรสชาติเป็นพริกแกงกะหรี่
ชิมดูน้ำอ่ะ อร่อยอยู่ ไม่ปรุงก็ได้
อร่อย เหมือนข้าวซอย
อืม
รสชาติขนมจีนมาเลเซียเหมือนข้าวซอยมาก นี่มันก็คือแบบรสชาติแบบข้าวซอยเลยนะ
อู้หูหูหู ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
โอ้โห เพิ่งรู้ว่า ขนมจีนมาเลเซีย เขาเรียกว่าคล้ายๆเป็นข้าวซอยเนาะ ถ้าใส่แบบผักดองหรือว่าใส่ อย่างอื่นน่าจะ เหมือนข้าวซอยเลยแต่รสชาติแหละใช่ละ รสชาติข้าวซอยเลย อันนี้ข้าวนาซิลามะมาแล้วโอ้น่ากินมาก เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย
อะไรนะ ถ่ายรูปด้วยนะ โอ้นี่เป็น นาซิอะไรสักอย่าง <laughs> มันมีเป็นแบบอะไรเนี่ยลองชิมดูนะ อร่อย อร่อยมาก อร่อยอร่อย
เหมือนอะไร
เหมือนข้าวแกง พวกพะแนงเนื้ออะไรพวกนี้แต่มัน หวานกว่านั้นนี่ก็จะเป็น ขนมจีน ขนมจีนแบบ มาเลเซีย อร่อย อร่อยเนาะ ฟังไม่ได้ อยู่ที่มาเลเซียนะเขามีออกตัวสินค้าใหม่ของ Family Mart เนาะ จะเป็นครีมต้มยำ noodle bowl นะก็คือเป็น มาม่าต้มยำ นะครับ แล้วเขาก็จะมีเป็นพวกลูกชิ้นพวกอะไรมีน้ำนะเป็นน้ำเป็น original แล้วก็เป็นต้มยำนะ2 เหรียญนะอันนี้เป็นครีมต้มยำนะ3 เหรียญ นี่ แล้วก็ให้เลือกนะว่ามีอะไรบ้าง <laughs> วันวันวัน
ให้สองก็เอาสองอ่ะ
เออสอง
Ni crab fish.
โอเค
New.
มันเป็นแบบกล่องนะ
Medicinal. Crab. Any crab fish cake. Which one ni?
อ่ะ
Ni crab fish cake. Chicken bakso.
อะไรนะ
Sausage. Fish ball. Chicken ball.
ครับ
ชีส
So mala chicken. Spicy mala chicken ball.
ชีสอ่ะ
Sausage. Sausage.
โอเค
Enough.
ให้เลือกอะไรอีก
น้ำซุป แล้วนี่มาแล้ว อันนี้เป็นครีมที่เขียนไม่ได้มีมาม่า เอ๊ก็ใส่ครีม
เนี่ยเหรอ
ก็ที่เราลงมาเมื่อกี้ฮะ แล้วจริงๆบ้านเราก็มีนะแต่ว่าบ้านเราไม่มีแบบทะลุอุโมงค์เนาะ <laughs> ก็บรรยากาศที่ KL Central นะ เดี๋ยวเราเดินทางต่อแล้วมีข้าวมันไก่แล้วก็ ผัดกะเพรา ข้าวมันไก่ที่มาเลเซียพี่น้อง นี่แล้วก็มีผัดกะเพราไก่ที่มาเลเซียเหมือนกัน2จานรวมน้ำนะ30 ริงกิต ผมอยู่ที่มาเลเซียนะครับ KL อยู่ในห้างนะ วันนี้มากินข้าวมันไก่เป็นไก่ทอดนะแต่ว่าเราใช้น้ำจิ้มแบบน้ำจิ้ม เราไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับเราอยู่ที่มาเลเซียร้านก็ไก่ ไทยคิทเช่น